ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นวัดเล็กๆแต่ก็ทันสมัยติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วย มีพระจำพรรษาอยู่ เจ็ดแปด รูปพร้อมทั้งเจ้าอาวาส ได้เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติขึ้นด้วยเช้าวันหนึ่งพระลูกวัดมาทำความสะอาดศาลาใหญ่ก็พบว่า เงินบริจาคที่อยู่ในตู้รับบริจาคในอันตรธานหายไป พวกธนบัตรไม่เหลือติดตู้บริจาคเลยเหลือก็เพียงเศษเหรียญอยู่ที่ก้นตู้ กุญแจทองเหลืองที่คล้องเอาไว้ก็ถูกสะเดาะออกหล่นอยู่ที่พื้น แบบนี้มันไม่ปกติธรรมดาแล้วก็รีบไปบอกเจ้าอาวาส ท่านสมภารก็รีบมาดูก็พบว่าเป็นความจริงอย่างที่พระลูกวัดบอก ไม่ว่าพระรูปไหนรู้เขาก็งงกันไปหมด ยังดีที่มีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ ก็เลยทำให้มองเห็นตัวคนร้ายมือดี ว่าเป็นผู้หญิงสูงวัย อายุอานามก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหกสิบปีลักษณะท่าทางมันบอก หญิงคนนั้นแต่งตัวด้วยผ้าสิ้นลายลายสีแดงเข้มๆแล้วก็สวมเสื้อแขนกระบอก น่าจะเป็นเสื้อลายลูกไม้ด้วยสีเหลืองๆเห็นหน้าไม่ชัดโพกหัวด้วยผ้าสีดำผัดแป้งหน้าขาวแล้วก็สวมแว่นสีชาอันโตอีกด้วย กลางดึกของคืนวันนั้นเป็นวันศุกร์ เห็นเห็นเลยว่าเข้ามาเดินอยู่ในศาลาใหญ่เดินวนไปวนมารอบๆตู้รับบริจาค แล้วก็มองตู้กระจกที่มีเงินอยู่ข้างในไม่วางตา เดินวนไปมาแล้วก็หยุดที่หน้าตู้รับบริจาค จากนั้นก็มองไม่เห็นว่าทำอะไรเพราะตัวผู้หญิงนั้นบังอยู่ แต่ก็ใช้เวลาแค่ไม่นานพอนางผละออกมาแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบในตู้นี่หายไปเกลี้ยงเลยเหลือแต่เศษเหรียญ แล้วหญิงสูงวัยนั้นก็เดินหายออกไปจากศาลา ไม่มีใครได้ยินเสียงหมาเห่าเลยไม่มีพระเณรรูปไหนได้ยินเสียงความผิดปกติ ไม่มีผู้ใดบังเอิญตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ ไม่ว่าใครก็พูดกันว่ายายโจรแก่นั้นได้ไปหลายตังเลยทีเดียว ถามไถ่กันเองว่าตอนที่หัวขโมยเข้ามานะเข้ามาได้ยังไงเพราะว่ารอบๆศาลานะติดลูกกรงเหล็กเอาไว้แน่นหนา มีทางเข้าออกก็คือประตูเหล็กด้านหน้าแล้วก็ประตูนั้นก็คล้องกุญแจลูกโตเอาไว้ อ่า ประตูคล้องกุญแจออกแน่นหนาเนี่ยแต่โจรเข้าได้ ก็ปรากฏว่าออกไปแล้วโจรก็ยังคล้องกุญแจเอาไว้ตามเดิมก็เลยทำให้ยิ่งสงสัย แต่ก็คิดกันได้ว่าทำไมโจรเข้าออกได้สบายๆก็เพราะว่าโจรคนนั้นสามารถสะเดาะกุญแจได้ เหมือนกับมีคาถาอันวิเศษสุด กุญแจใส่ตู้รับบริจาคตกอยู่ที่พื้นโดยไม่มีลูกนั่นก็เลยเชื่อกันว่า โจรนั้นเก่งเรื่องการสะเดาะกุญแจ ยิ่งสงสัยกันว่าทำไมยายแก่นั้นถึงได้เก่งกาจนักไปเรียนวิชานี้มาจากไหน จะต้องไม่ใช่คนในหมู่บ้านเพราะยายแก่ๆชาวบ้านแถวนี้ทำอย่างนั้นไม่เป็นแน่ ชาวบ้านชาวช่องให้ความสนใจในตัวโจรคนนี้อย่างมากเพราะมันล้วงเอาเงินจากตู้รับบริจาคไป มันต้องเลวจริงๆเพราะนั่นมันเงินที่ชาวบ้านเขาทำบุญกัน มันเป็นเงินของพวกเขาพวกเขาก็เลยต้องมาดูกัน พากันมาดูกล้องวงจรปิดที่บันทึกรูปร่างลักษณะของหัวขโมยเอาไว้ได้ มากันเต็มศาลาเลยรุมดูกันแล้ววิพากษ์วิจารณ์กันก่นด่ากันไม่มีใครยั้งปากไม่มีใครห้ามใครเสียงเอ็ดอึงลั่นศาลาวัดไปหมดเสร็จแล้วอยู่ๆก็มีตาคนหนึ่งแกดูแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็มาดูอีก ดูไปดูมาแกก็พูดขึ้นมา ข้าว่าข้าเคยเห็นไอ้เสื้อผ้าพันอย่างนี้มาก่อนนะมีคนเคยใส่ แกก็เลยโดนเพื่อนบ้านโต้เถียงว่าเสื้อผ้ามันก็คือเสื้อผ้าไม่ว่าใครเขาก็มีใส่กันได้มันไม่ได้มีตัวเดียวในโลกนี่ แต่ข้าว่าข้าเคยเห็นนะ คนบ้านเรานี่แหละใส่เพราะข้าไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหน ถ้าไม่เห็นที่หมู่บ้านเราข้าจะไปเห็นที่ไหนมาล่ะก็อาจจะในโทรทัศน์ละมั้งไม่หรอกไอ้โตคนในหมู่บ้านเรานี่แหละอ้าวงั้นใครว่ามาที่ข้ายังนึกไม่ออกเหมือนกัน คนอื่นๆที่รอลุ้นกันอยู่ก็ส่ายหน้ากันแล้วก็พูดลับหลังว่าตาแหลมแกพูดจาเรื่อยเปื่อย ยายคนหนึ่งน้ำตาไหลจุดธูปยกมือไหว้บอกเล่าอะไรบางอย่างปากขมุบขมิบ ชาวบ้านคนหนึ่งก็ถามว่าแกจุดธูปบอกเล่าอะไร แกก็บอกว่าแกบอกเล่าเจ้าที่วัดให้ช่วยตามเงินกลับมา ป้าอีกคนก็ทำตามพวกชาวบ้านหลายคนก็ทำกันบ้าง พวกเขาก็จุดธูปบอกเล่าเจ้าที่วัดให้ช่วยกันตามเงินบริจาคคืนมาด้วย เจ้าที่วัดเรานะไม่ใช่เล่นๆนะใช่ ย่าฉันบอกเจ้าที่แรง ถ้าอย่างนั้นท่านก็คงตามกลับมาได้อ่ะหืมเจ้าพระคุณ เออยกมือท่วมหัวแล้วนี่ขอให้ท่านจัดการอีแก่หัวขโมยได้ทีเถอะ ขอให้มันเอาเงินมาคืนทีเถอะสาธุเอาสาธุสิพวกเองอะ ตกดึกคืนนั้นที่บ้านลุงสาชายแก่จนๆคนหนึ่งไม่มีอาชีพอะไร หากินก๊อกแก๊กไปวันๆไม่ค่อยมีอะไรจะกินอยู่ตัวคนเดียวตัวผอมบางอย่างกับใบไม้แห้ง มันเป็นไปตามกาลเวลาอันล่วงเลยมาจนเกือบจะเจ็ดสิบปีแล้ว ผมงอกหมดหัวแล้วตัดสั้นๆแล้วก็ตัดมาด้วยมือของตัวแกเองเพราะไม่มีเงินจะไปตัดที่ร้าน เอากรรไกรเก่าๆตัดมันต่อหน้ากระจกเงาบานเก่า ไม่ว่าอะไรอะไรมันก็เก่าไปหมดไม่ว่าตัวคนหรือว่าข้าวของ เมียแกเพิ่งจะตายไปเมื่อปีก่อนนั้น นั่นก็ตายไปด้วยร่างที่ผายผอมเช่นเดียวกัน ด้วยโรคภัยอะไรก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ไปหาหมอให้เขาวินิจฉัยโรค ป่วยหลายเดือนแล้วก็ตายคาบ้านหลังเล็กๆหลังคามุงสังกะสีเก่าๆอันทรุดโทรมหลังที่แกอาศัยหลบแดดหลบฝนนี่แหละ แกมีลูกอยู่สองคนคนผู้ชายตายไปนานแล้วมันห้าวนักก็เลยโดนพวกเอาปืนจ่อหัวระเบิดสมองซะ ส่วนลูกสาวได้ผัวแล้วก็หายไปเลยไม่เคยกลับมาเยี่ยม แกชื่อลุงสา ลุงสานอนหลับหลับตื่นตื่นแล้วก็เหมือนฝันว่ามีคนมาหาแกก็เลยลุกนั่งมองไปทางปลายเท้าไม่เห็นอะไรก็มองไปทางซ้ายมือข้างๆมุ้ง ก็เห็นใครคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยร่างใหญ่ดำทะมึน เงินทองที่เอามานะเอาไปคืนซะ เงินอะไรอ่ะเงินที่ล้วงออกมาจากตู้เงินในวัดอ่ะ ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยได้ยินแต่ชาวบ้านเขาพูดกันเอาไปคืนเสียก็บอกไม่รู้เรื่องเอาไปคืนเสีย ชาวบ้านเขาว่าคนเอาไปเป็นผู้หญิงแต่ผมนี่ผู้ชายนะก็แกนี่แหละจะใคร ลุงสาแกก็นิ่งคิดไตร่ตรองเอาไปคืนเสีย ผู้มายามวิกาลยังพูดย้ำอีกแล้วก็คิดว่าไอ้หมอเนี่ยคงจะรู้คงจะเห็นตอนที่แกเอามา เอาไปคืนแล้วจะเอาอะไรกินนะมันไม่ถูกต้องนั่นมันเงินที่คนเขามาทำบุญทำทาน ก็นี่ไงละทานเขาอยากจะทำบุญทำทานก็ได้ทำแล้วก็นี่ไงคนไม่มีจะกินเอาไปคืนเสีย เสียงพูดย้ำนั้นก็ยิ่งเครียดขึ้น ทำบุญทำทานก็ทำกับผมนี่แหละผมอดอยากปากแห้งทำไมดื้อรั้นนะไม่ปวดหัวบ้างหรือยังไงแกอ้าปากจะตอบว่าไม่เห็นปวด ก็พอดีหัวของแกเกิดปวดจี๊ดขึ้นมาดื้อๆเหมือนกับว่าโดนมือที่มองไม่เห็นเอื้อมมาคว้าขมับทั้งสองข้างแล้วบีบเค้นโอ้ยโอ้ยเอาไปคืนเสียแกไม่ตอบแต่เอาสองมือกุมหัว พอแกไม่ตอบขมับก็ถูกบีบหนักขึ้นทุกทีเอาไปคืนเสีย เอาไปคืนไหมโอ้ยโอ้ยเอาเอาไปคืนแล้ว เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยครับครับคืนครับเดี๋ยวนี้ครับแกดิ้นพลาดพลาดบิดตัวไปมา พอตั้งหลักได้แกก็ยกมือไหว้ปลกปลกด้วยความเจ็บปวดอย่างสาหัสสากรรจ์ ใจนึกอยู่ว่าไอ้คนที่มาหานี่มันไม่ธรรมดามันคงจะไม่ใช่มนุษย์อย่างแก เงยหน้าอีกทีร่างดำทะมึนนั้นหายไปแล้ว เงินที่ได้มาห่อผ้าเอาไว้ยังไม่ได้เอาไปใช้สักบาทเพราะเกรงชาวบ้านเขารู้แก้ว ก็เลยเก็บไว้ก่อนให้เรื่องซาซาค่อยหยิบออกไปซื้อนั่นซื้อนี่ เออเสียดายจังได้มาแล้วก็ต้องเอาไปคืนอีก ไม่ไปดีกว่าก็ไอตัวนั้นมันหายไปแล้ว พอคิดอย่างนี้แกก็สะดุ้งเฮือกเพราะว่าได้ยินเสียงดังมาว่าเอาไปคืนเสีย เหลียวมองเลิกลักเลิกลักรอบตัวแกไม่เห็นตัวคนพูด อืมไอ้ห่านั่นมันแอบมองอยู่นี่หว่า เอาไงดีวะแกคิดระหว่างมือถือห่อผ้าสีขาวขมุกขมอมอยู่ ทันใดนั้นแกก็ปวดหัวหนักหน่วงโดนบีบขมับอีกแล้วลงไปนอนดิ้นห่อผ้าหลุดมือเอาสองมือกุมขมับร้องลั่น คืนแล้วคืนแล้วเอาไปคืนแล้วไปเดี๋ยวนี้แล้ว กลัวแล้วกลัวจริงๆคราวนี้กลัวจริงๆพอแกร้องอย่างนี้แล้วก็หายปวดหัว ค่อยๆคืนสู่ความสบายอีกครั้งอ่าตอนนี้ไม่ปวดแล้ว แล้วตอนนี้มันก็ไม่มาให้เห็นแล้วด้วยมันหายไปแล้วแกพยายามจะคิดอย่างนั้นเพราะกลัวแต่สมองก็อดคิดไม่ได้ ไอ้หมอนั่นมันเหมือนกับได้ยินความคิดในหัวของแกถ้ามันล่วงรู้เดี๋ยวมันก็หวนกลับมาเล่นงานอีก แกไม่อยากให้มันทำอย่างนั้นมันทำให้แกปวดหัวแทบระเบิดเออ ถ้ามันระเบิดตูมขึ้นมาแกแย่เลยแกยังไม่อยากตาย แกยังอยากจะอยู่ต่อไปนานๆอ่ะ เสียดายเงินที่ได้มาแล้วเออทำไงดีวะอืม ถ้าแกขืนตุกติกอีกหัวแกจะระเบิดนะเสียงนั้นฉุนเฉียวเกลี้ยวกราด และฉับพลันหัวสมองของแกก็ปวดร้าวไปหมดรุนแรงกว่าครั้งไหนอ่าปวดจี๊ดจี๊ดเหมือนตัวพยาธิเป็นร้อยเป็นพันมันชอนชัยกัดกินเนื้อสมองของแก แกดิ้นเอาสองมือกุมหัวกลิ้งเกลือกไปมาโอ้ยยอมแล้วยอมแล้วยอมจริงๆระหว่างทางมืดมืดมีเสียงหนูออกหากิน เสียงมันวิ่งเสียงมันร้องกันจี๊ดจ๊าดอยู่ในป่าข้างทาง แกย่ำเท้าก้าวมาก็รู้สึกเสียวไขสันหลังเหมือนกับว่ามีใครสักคนสะกดรอยตาม แกเหลียวมองแล้วมองเล่าก็ไม่เห็นใครสักคนแต่ตลอดเวลารู้สึกมีคนตามมาไม่ลดละ แกย่องย่องไปที่วัดเลียบเลียบเคียงเคียงไปที่ศาลาใหญ่ อ่าหลบหลบไปแก้ห่อผ้าเอายัดพรวดเข้าไปในช่องลูกกรงเหล็ก สะบัดปล่อยธนบัตรให้ปลิวตกหล่นลงไปอยู่ข้างในเสร็จแล้วแกก็ดึงผ้ากลับมายัดใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็เผ่นหนี ระหว่างเร่งรีบกลับบ้านแกคิดว่าผู้ที่ไปหาแกนะคงจะเป็นเจ้าที่วัด แกได้ยินว่าพวกชาวบ้านนะจุดธูปไหว้วอนขอให้ท่านตามเงินกลับ คิดแล้วขนลุกเกลียวยกมือไหว้ท่วมหัวขอโทษขอโพย แกนึกทบทวนว่าเอาเสื้อผ้าของเมียยัดเก็บใส่ตู้หรือยังผ้าโพกหัวแล้วก็แว่นกันแดดด้วย วิชาสะเดาะกุญแจที่แกเฝ้าฝึกฝนมันที่บ้านวันแล้ววันเล่าก็ใช้งานได้จริงๆซะด้วย แกคิดว่าด้วยวิชานี้ต่อไปก็คงจะมีช่องทางอื่นที่พอจะหาข้าวปลาอาหารมายาไส้ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ พลาดไปวัดนี้วัดเดียว วัดอื่นก็ยังมีให้หากินอีกตั้งหลายวัดเออแกคิดของแกอย่างนั้นครับ